ก็ การเงินแล้วก็ครอบครัว
สุขภาพปวดขาค่ะ ติดขัดการงานการเงินครอบครัวค่ะ
ครบหมดเลยงานเงิน
ครบหมดเลยค่ะ
สุขภาพครอบครัว
ค่ะ แม่
มีเด็ก
มีแท้งสองค่ะ
สองแท้งอ่ะ
ค่ะ หลุดมีแต่ไม่แน่ใจค่ะ
หลุดใช่ไหม
หลุดไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจว่าหลุดหรือเปล่า
ค่ะ ไม่แน่ใจเรื่องหลุด แต่แท้งสอง
หนึ่ง อ่า
กุมารหนึ่ง
ทั้งหมดเป็นสามกุมารกี่เท่าไหร่
หนึ่งค่ะ
กุมารหนึ่ง
กุมารหนึ่งค่ะ
ศักมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีขันมีไหม
ขันก็ไม่มีค่ะ
ไม่มีขันไม่มีศัก เอาเป็นว่าชีวิตสี่มุมจนหมดเลยครอบครัวสุขภาพการงานการเงินเด็กทั้งหมดสี่คนยังอยู่ครบไหม
เด็กสี่คนหรือท่านเอ๋ย
แท้งสองหลุดหนึ่งกุมารหนึ่ง
ยังอยู่เลยนั่นแหละหนา อยู่ด้วยกันนั่นแหละค่ะ เด็กหลุดหนาก็มีนั่นแหละเอ๋ย
อ้าวพร้อมจ่ายเปล่า
พร้อมค่ะ
พร้อมเลยให้มันจบจบไปเลยทั้งหมดกี่วัน
เด็กสามคนสี่สิบห้านะท่านเอ๋ย บวกอีกเลยอีกสิบวันนั่นแหละ
ห้าสิบห้าวัน
ห้าสิบห้าวันค่ะ พร้อมบวชเมื่อไหร่อะโม
พร้อมบวชเดือนนี้ค่ะ
ภายในเดือนนี้ค่ะกุมภาค่ะ
กุมภาพันธ์จะจัดการให้เลย
ค่ะไปบวชที่โคราชนะคะ
จะได้จบกันไปอย่างอื่นไม่มีอะไรแล้ว
ชายหรือหญิงกันเล่าหนอ
ไม่ทราบเลยค่ะ
เป็นหญิงหมดเลยแหละท่านเอ๋ย กุมารเป็นชายนั่นแหละ
ก็เป็นสี่ชายสี่หญิงสามชายไอ้สี่หญิงหนึ่งชาย
เอ่อสามหญิง
สามหญิงหนึ่ง
เหลือแค่สี่ดวง
หนึ่งชาย
ชายอ่า
วิญญาณน่ะท่านเอ๋ย
ค่ะ สามหญิงหนึ่งชายค่ะ
สามหญิงหนึ่งชาย
ค่ะ
ค่ะหลวงตา
อ่า อ่าชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อน้องดา
น้องดา
น้องมุก
น้องดาน้องมุก
แล้วก็น้องนิว
น้องดา น้องมุก น้องนิวค่ะ
ค่ะ และกุมารก็ชื่อ ชื่อน้องกุมารทองค่ะ
กุมารทองค่ะ
น้องมุก น้องดา น้องนิวอยากกินขนมค่ะ
น้องนิวใช่ไหม
น้องนิวค่ะ น้องดา น้องมุก น้องนิวค่ะ
นิวอ่า
แล้วก็กุมารชื่อทอง
นี่พูดนิดาใช่ไหม
ค่ะ
อ้าวกินอะไรจ๊ะ
กินค่ะหลวงตา
ว่ามา
ข้าวค่ะ
ข้าวอะไรดีคะ
กินข้าวผัด
ข้าวผัดค่ะ
ข้าวผัดปู
อ่า
ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดหมู ข้าวผัดไข่ก็อร่อยนะคะหลวงตา
ดีมากเอา
ค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะ ซดน้ำด้วยนะหลวงตานะ
อ่า
ค่ะ แล้วก็กินซุกี้ด้วยค่ะซุกี้ที่มันมีผัก
ซุกี้ค่ะ ซุกี้มีผักค่ะ
นะหลวงตา กินผักบ้าง บางเวลา กินผลไม้ด้วยอยากกินองุ่นกับแอปเปิ้ลค่ะ
องุ่นแอปเปิลค่ะ
อ้าว
แต่บางครั้งก็มีมาม่าก็ดีนะคะชีวิตจะได้มีรสชาติ
อ๋อเหรอเออมา
มาม่าค่ะ
ค่ะ
ม่ามันแสดงว่าชีวิตครั้งหนึ่งในชีวิตอ่าตามนี้
จ้ะแต่มาม่าต้องกินให้มีประโยชน์ต้องใส่ไข่และใส่ลูกชิ้น
เชื่อ เออเออไป
ใส่ผักลงไป
ค่ะ ค่ะ
นะอ่า
จ้ะการต้มมาม่านะเขาต้องให้ลวกน้ำทิ้งก่อนอย่าไปกินเลยแป้งมันเยอะโซเดียมมันมากมาย
เหรอ
จ้าแล้วก็ปรุงได้แน่หลวงตาไอ้ผงปรุงไม่ต้องใส่เยอะใส่แค่ครึ่งซองก็พอ
เหรอ
อ๋อค่ะรักษารัก
จ้า
เออ
สุขภาพ ขนมน้ำล่ะคะ
ขนมหนูก็กินนะหลวงตาหนูกินทุกอย่างเลยค่ะ
อ่าไปซื้อเซเว่นแล้วกันง่ายๆอ่า
จ้า ตอนนี้หน้าร้อนต้องกินน้ำเย็นๆน้ำปั่นผลไม้น้ำโค้กเป๊ปซี่ค่ะ
อ่าอ่าไปจัดตามนี้แล้วกันเสื้อผ้าเอาอะไรจ๊ะ
เสื้อผ้าเอาค่ะ เอาชุดกระโปรงหนึ่งชุดกางเกงสองว่าเป็นผู้หญิงสามคน
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
กระโปรงหนึ่งกางเกงสองนะคะ
ค่ะแล้วก็มีกุมารหนึ่งชุดเด็กผู้ชายห้าหกขวบมาหลวงตา
อ่าดีเรียบร้อย
แล้วก็มีรองเท้าใส่ด้วยนะเอาน้ำยาทาเล็บด้วยนะคะเอาหวีกับกระจกด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ชุดแต่งตัวตามนี้
ยาทาเล็บหว
จ้าแล้วก็เอากิ๊บเอาโบติดผมด้วยค่ะ
ี
อ่าชุดสวยชุดงาม
จ้า
กระจก
อ้าว
ยาทาเล็บ
กระจกไม่ได้เอาเดียวนะจ๊ะเอาสามอันนะจ๊ะ
ค่ะ
อ่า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  สัตว์ปล่อยสัตว์อะไรจ๊ะ
ปล่อยจ้าหลวงตา
อะไร
ปล่อยปลาหมอได้สิบตัวปล่อยกบได้สามตัว พอแล้วค่ะ
ปลาหมอสิบกบ
อ่าหมอสิบเอ่อกบสาม
กบสามค่ะ สังฆทานกี่ชุดคะ
สังฆทานหนึ่งชุด
สี่คนนะหลวงตา
น่าจะสอง
นะ
สอง
มาได้สี่คนให้ชุดเดียวเองเหรอ
อ่าอ่าสองชุดสองชุดสองชุด ตามนี้ เมื่อไหร่นะกุมภานะ
ภายในกุมภา
ภายในเดือนนี้ค่ะ
อ่าภายในเดือน
ค่ะ
หลวงตาขอปืนยิงฉีดน้ำได้ไหมอะคะ
นี้ อ่าปืนฉีกน้ำไปเล่นสงกรานต์หน่อยหนึ่งตามนี้
ปืนฉีดน้ำค่ะ
ค่ะเอาฉีดกระบอกนะ
อ่าสี่กระบอกไปยิงกันเองอ่ะ
จ้ะ ยิงกันเองจะตายไหมหลวงตา
ไปเด้อ อ่า
ถ้าเอาปืนยิงกันจะตายไหมคะ
ไม่ตายเราปืนฉีดน้ำมันเปียกๆนั่นแหละ
อ๋อ ค่ะ
เรียบร้อยไปได้
อยากอยากขอถามนิดนึงค่ะเวลาสวดมนต์นะคะทำไมลิ้นมันแบบแข็งแข็งเหมือนไม่ใช่ลิ้นเราอย่างเงี้ย
จ้ะ
อ่าพูดไปดิตอบไปเลย
พูดหนูก็พูดไม่ชัดนะหลวงตา
อ่
อ๋อ
สวดไม่คล่องสวดไม่เป็นยังไม่ได้เรียนหนังสื
า อ่าจะซ้อมสวดไปกับเขาด้วย
อ จ้า
ลิ้นมันเลยแข็งแข็ง
จ้า
อ่าเข้าใจละ จบไปได้
จ้าหลวงตา
น้องดาไป
ไปแล้วเหรอคะ
ไปละจบละ
ไปรอปืนฉีดน้ำก่อนนะ
อ่าจ้า
จ้าลาหลวงตานะคะ
บ๊ายบาย
ไปแล้วค่ะ
อะไรที่เจ็ด